สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา รีวิวนะครับว่า สาย ไฟเบอร์ออปติก แสงมันวิ่งได้อย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ โดยผมที่จะโดยผมจะใช้สาย เอาตัวเป็น paracord เส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นสายที่เหลือใช้แล้ว แล้วก็ผมก็ได้ทำการตัด หัวปลายนะครับ ก็คือเหลือแค่นี้นะครับ นี่ครับเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้เพื่อนๆว่าแสงมันสามารถที่จะ ออก เข้าทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ แสงมันก็จะวิ่งมาที่ปลายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โดยผมจะใช้เครื่องปล่อยแสงจะเป็นเครื่องวัด ออปติกนะครับ มันจะมีฟังก์ชันในการปล่อยแสงอยู่นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ในการปล่อยแสงนะครับ โอเค ในนี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วมันจะมีหน้าจอนี้นะครับ ไอ้เครื่องนี้จะเป็นเครื่องไว้สำหรับยิงออปติกนะครับผมยิงไฟเบอร์ออปติกก็คือเส้นใยแก้วนำแสงนะครับ เพื่อค้นหาระยะ สายออปติกที่มันขาดนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมา รีวิวนะครับผมวิธีการปล่อยแสง นะครับ เพื่อ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีประโยชน์เรื่องเรื่องปล่อยแสงมันจะมีประโยชน์สำหรับงานงานซ่อมแล้วนะครับผมทั้งงานซ่อมงานสร้างนะครับ อย่างเช่น เมื่อเมื่อมีจุดขาดนะครับ ว่าเรายิงแล้วเราหาจุดขาดเนี่ย เมื่อเราหาสายไม่เจอเนี่ยว่าเป็นเป็นเส้นไหนเนี่ยการปล่อยแสงมันจะเป็นวิธีที่ดีสุดๆนะครับ เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเส้นนี้ เป็นเส้นที่เราต้องการ แก้ไขหรือว่าซ่อมแซมนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาเทส ปล่อยแสงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะกดฟังก์ชัน วี เอฟ แอล นะครับผม อ่าโอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ โอเค นี้ผมก็จะกดเป็น normal นะครับ normal ทีนี้เราก็มาดูที่ช่องตัวนี้นะครับ อืมนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ปล่อยแสง นี่แสงสีแดงนะครับ ทีนี้ผมก็เอาหัวเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็น อ่า หัวเนี่ยครับ ซึ่งมันสามารถที่จะเสียบเข้ากับตัว ตัวตัวเบ้าของตัวนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เสียบเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้แสงมันก็จะโผล่ไปที่ปลายสายที่จุดขาดนะครับ อันนี้เป็นเป็นการจำลองว่าเวลา ผมหาเหตุเสียนะครับ ว่าสายที่ผมต้องการจะซ่อมเนี่ยถูกเส้นไหม ก็ใช้โดยวิธีการตัวนี้นะเห็นนะครับ มันจะวิ่งมันจะปล่อยแสงนะครับ เห็นไหมครับอันนี้นะครับ เห็นไหมแสงมันจะกระจายไหมครับ เพราะว่าสายมันถูกตัดโดย โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการหาค่า loss ได้อย่างหนึ่งนะครับผม ค่า loss นี่ก็คือค่า power ที่มันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ จากค่าที่มันติดบวก แล้วก็จากค่าเป็นลบสามสิบลบยี่สิบอะไรประมาณนี้ครับ มันจะติดเป็นลบเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่า อินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็คือผมจะปล่อยแสงสีแดงนะครับ ในการค้นหาจุดขาดนะครับ หรือไม่ก็หา เหตุเป็นเป็นจุด high loss อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันในการปล่อยแสงนะครับ แค่นี้เองแล้วก็อ๋อมันมีอีกอย่างนึงครับผมไอ้นี้ก็หนึ่ง หนึ่งเฮิร์ตซ์มันก็จะมีปล่อยแสงแบบกระพริบได้นะครับ ก็ฟังก์ชันของ โอ ที ดี อาร์ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะปล่อยมันกระพริบได้ หรือเร่งความถี่หน่อย อ่ามันก็ถี่ขึ้นถี่ขึ้นเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ปิดโอเค ทีนี้ก็ฟังก์ชันนี้ก็เป็นงานอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการใช้เครื่องวัดยิง โอ ที ดี อาร์ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ อันนี้ ขอเก็บไว้ด้วยกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับ